ใครเอ่ย
ครับ
อ่า คุณเอกภาวินนะ
อองครับ
อ่าปองปอง
ครับผมครับ
ค่ะคุณออง นี่หลุดพันห้าร้อยแล้วล่ะ เนี่ยป๊าบแล้วพันสี่ร้อยเก้าแปดอีกแล้วป๊าบอีกแล้ว
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องดูว่ามันปิดเนี่ยมันจะมันจะต่ำจริงหรือเปล่า
โอเค
นะครับอืมต้องดูนิดนึง นะครับคือถ้าถ้านี้ถ้าปิดต่ำกว่าก็อาจจะไม่ค่อยดีละ
ค่ะ อืม
ถัดไปก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งสี่เจ็ดหก รับถัดไป นะครับแต่ว่าเชื่อว่าเชื่อว่ามันก็จะคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือแบบลงมาฮวบหนึ่งแล้วก็เด้งสลับ
ค่ะ อืม
ก็คือสามารถเล่นสั้นได้แหละว่าง่ายๆเด้งสั้นแล้วก็มาขายอะไรเงี้ยแล้วก็พออีกสักพักก็ลงมารับใหม่ข้างล่างอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ค่ะ อืม
อืม ครับผม
อืม มันจะโลไหมเนี่ย
ฮะ
มันจะโลไหมคะ
โล
โลรอบนี้จากข้างบนเมื่อรอบที่ผ่านมาที่พันสี่เก้าเก้า
โล พันสี่เก้าเก้าโอ้โลดีครับพี่
อืมนั่นน่ะ
ก็คือทีนี้ถัดไปก็หนึ่งนั่นแหละครับที่บอกไปหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดหก
ค่ะหนึ่งสี่เจ็ดหก
อือฮึ ใช่ครับตลาดก็ดู อืมยังอ่อนแอยังอ่อนแออยู่
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะ ตลาดค่อนข้างอ่อนแอ
ครับ
ต้องดูตอนประมาณอีกสิบนาที ที่กลยุทธ์ของนักลงทุนตอนเวลานี้คือดูอย่างเดียวหรือว่าดูแบบไหนฮะ
คือคือถ้าเป็นตอนเนี้ยถ้ามันหลุดแล้วเนี่ย ไอการเก็งกำไรก็อาจจะเสียเปรียบเราสังเกตดูทุกตัวโดนโดน take หมดเลย
ค่ะค่ะ ทุกตัว
นะครับถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยอาจจะอาจจะรอก่อนคือรับถัดไปเนี่ยที่บอกไปก็คือหนึ่งสี่เจ็ดหก
ลงหมดละ
นะครับเพราะว่าคือคือ การซื้ออาจเป็นการตั้งรับที่แนวรับ เพื่อรอเด้ง แล้วก็ไปขายเมื่อนาทีมันฟื้นตัวมา เพราะภาพนี้มันเหมือนมันมันยังไงอะมันมันนิกยากะคือแบบพอลงจุดหนึ่งใช่ไหมฮะแนวรับเสร็จก็เอ่อฟื้นตัว
ค่ะ ค่ะ
เสร็จก็ลงต่ออะไรเงี้ยทำโลใหม่อะไรเงี้ยมันก็
อ่า อืมอืม
คือตลาดมันก็เล่นยากแล้วพูดง่ายต้องเล่นสั้นๆอะนะครับถ้าแบบ
ไอ้โฟลว์ตอนนี้โฟลว์หมุนเวียนในตลาดนี้ยังเป็นโฟลว์แบบไหนฮะ เงินทุนหมุนเวียนอะ
คือตอนเนี้ยคือถ้าถ้าอย่างวันเนี้ยน่าจะเป็นสถาบันขายหรือไม่ก็ prop trade
ค่ะ อืม
คือในสองรายเป็นเป็นผู้เล่นหลักมากกว่า
แค่นี้เขาบอกปตท.กลุ่มพลังงานจะเป็น
ครับ
prop trade ซื้อไม่ใช่เหรอฮะ
อืมซื้อไหมอะครับ ก็เป็นไปได้เพราะมีอะไรมันมีเหตุผลเรื่องตัว ไอตัว future ซึ่งมันซีรีส์
ค่ะ
H เนี่ยมันจะหมดอายุเทรดสุดท้ายวันจันทร์หน้าใช่ไหมครับพี่
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจจะมีการทุบเพื่อปิดสถานะ short ทั้งหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน
อืมอ๋ออ๋อ
มันก็ยังมีคงค้างอยู่ซึ่งส่วนใหญ่คาดว่าจะเป็นการเปิด short ค้างไว้อยู่แล้วล่ะ ก็คือเพื่อแบบทุบมาปิดอะ
ใช่ค่ะ ก็ปิดได้อีกวันพรุ่งนี้
ว่าง่ายๆครับพี่มัน ใช่มันหลายอย่างอ่ะอือฮึ
ยี่สิบแปด
แล้วก็แต่ว่าคือต่างชาติไม่ต้องสนใจเลยวันนี้ก็เหมือนแบบเล่นเล่นกันเองอยู่แล้วล่ะเพราะว่าคือต่างชาติไม่มีทางขายได้ขนาดนี้หรอก
ค่ะ อืมอืมอืม
เพราะว่าเงินเอ่อของเขาไม่มี
ค่ะ ต่างชาติไม่มีเงินทุนในประเทศไทยแล้วนะคะ
นะครับ
เขาถอนไปหมดละ
ใช่ส่วนใหญ่อยู่อยู่ตลาดบอนด์มากกว่าพี่
อ่า อืมอืม
อ่าฮะแล้วก็เนี่ยที่เห็นก็ ไม่ สถาบันก็ prop trade นะครับ
ค่ะสถาบันและป๊อปเทรดขาย
ขาย ใช่ ส่วนรายย่อยเราก็รับเละ
รับเลย
<laughs> เรารวย
<laughs> โอ้ยแล้วเราจะกินอะไรกับเขานะ
<laughs> รับตลอดทาง <laughs> ก็กินมาม่ากันพี่อย่างเงี้ย
เออเอ้าเหรอ
จะซื้อซื้อหุ้นได้ไหมล่ะ สหพัฒน์อะ
มีไหม อ่ะมีเปล่ามีหุ้นไปซื้อมาม่ากินไหมเอามา
สหพัฒน์มี เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หุ้น ที พี ไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดมั้งใช่ไหมฮะที่ทำมาม่า <laughs> อ่าฮะครับก็
อ๋อ หุ้นที่ทำมาม่าสหพัฒน์เนาะ อืม
ส่วนหุ้นก็ <coughs> ตัว
ค่ะ
AAV วันนี้ก็อาจจะโดนเซนเป็นเรื่อง <coughs> เรื่องราคาน้ำมัน
ค่ะค่ะขึ้น
<coughs> ที่เดี๋ยวตัวแรงใช่แต่มองก็คือก็ยังน่าซื้ออยู่
โอ้ลงมาสามห้าตังค์เลยนะอ๋อง
ใช่ครับเพราะมันขึ้นเยอะด้วยไงพี่
อืม
แล้วนี้น้ำมันมันอยู่ตัวแรงไงจากเรื่องซาอุอะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขึ้นมาโหสี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
ค่ะแล้วลงไปหกเปอร์เซ็นต์
เกือบสี่เปอร์เซ็นต์นะ ฮะ
แล้วลงไปหกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์อ๋อน้ำมันใช่ไหมครับ
ปาพี่พูดถึง เอ บี
อืมอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ค่ะค่ะ
นะฮะอืมนะครับก็เป็นจังหวะในการเนี่ยซื้อนะครับเพราะว่าที่บอกไปคือคือทำ hedging ไว้เพิ่มด้วยนะครับอือฮึก็คือไม่ได้กระทบมากหรอกส่วนใหญ่เราไปเน้นด้านรายได้มากกว่านะครับรายได้ตัวไอตัวเอ่อผู้โดยสารนะครับที่ก็ดีขึ้นอยู่แล้วตามการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมครับแล้วก็เอ
อืม
โอ ที ก็เหมือนเดิมก็ก็ยังคงแนะนำซื้ออยู่
อืมเก็บอยู่ฮะ
นะครับ ใช่อ่าฮะเก็บอยู่
นี่ลงมาตั้งหกบาทแล้วนะเก็บอีกเหรอ
ธรรมดาพี่ธรรมดาอ่าฮะ
เออ
อืมอย่าอย่าตกใจฮะอย่าตื่นตระหนกอือฮึอืมอันนี้ต้องแบบเป็นแบบก็ใจเย็นหน่อยเน้นเน้นแบบเน้นแบบ
เออ เออ อืมโอ้ยง่วง
คือหุ้นที่เออผมมองนะคือแบบคือเน้นที่ผลประกอบการแล้วก็แบบ sentiment ดีอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อผลประกอบการ
เพราะว่าก็ยังก็ยังชอบตัวการท่องเที่ยวอยู่
อืม
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอ่อเพิ่มเข้ามาก็คือมันก็วนเวียนอย่างเงี้ยนะที่ผมชอบก็คืออีตัวนึง EPG
อยู่ไหนแล้วล่ะ
EPG ก็
นี่เชียร์แต่หุ้นบริษัทตัวเองหมดเลยนะ
ฮะ
เป็น underwrite
<laughs> ก็เรามีเรามีบทวิเคราะห์รองรับไงเราศึกษามาอย่างดีแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ถึงจะเชียร์ใช่อ่าฮะ
นี่ยังเหลือจองอยู่โอเค
เออเหนือจอต้องเยอะโอ้โหตัวนี้แบบ
จองห้าบาทห้าสิบจำได้
ใช่ฮะตัวนี้แบบ พื้นฐานดีมาก
อืมอืมหกบาทขายหมดแล้ว
อือฮึ ฮะ
<laughs>
<laughs> ก็เนี่ย
ค่ะ
โอ้ยหกบาทคงไม่คงไม่เห็นแล้วล่ะอือฮึต้องยอมยอมยอม
เออ โลโลโลของเขาฮะ
ต้องยอมซื้อแพงหน่อยละพี่
เออ
เออก็เนี่ยแหละรับนะประมาณนี้แหละแปดจุดห้าอะไรเงี้ย
อืมไปขายเก้าบาทนะ
นะครับ ไม่ใช่เก้าจุดเก้า
โอ้ไม่ถึงสักทีหรอกไม่ถึงหรอก
อ้าวเอาพี่ลืมนะตรงไหนนะที่บอกเรียนตัวจีนผมอะตรงไหนนะผมจำไม่ได้ละตัวนี้ปะ
เอาพูด ตัวไหนนะ ใช่ใช่ อี พีจี
ตัวนี้ใช่ไหม
ฮะ
เก้าจุดเก้าเนี่ยได้เห็นแน่นอน
อืมลุ้นไปกับอ๋อง
เพราะว่าเพราะว่าในฐานะการเงินมันก็ดีคือตัวเนี้ยเออตลาดลงก็ลงไม่ค่อยแรงหรอก นะครับแล้วก็ธุรกิจมันก็อย่างที่บอกคือเอ่อตัวเด่นมันคือตัวทำไอ้ตัวชิ้นส่วนรถยนต์นะครับทำกระบะลังไอ้ที่เป็นพลาสติกปูพื้นกระบะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัวเอ่อตัวไอ้ตัวทางขึ้นรถไอ้ที่เป็นรถ เอส ยู วี รถสูงๆอะ
ค่ะ
ตรงแป้นที่เป็นทางเท้าขึ้นไปอะนะครับ
อืม
ก็โตตามอุตสาหกรรมยานยนต์ซึ่งมอง
ค่ะ
bottom out ไปแล้ว แล้วก็บวกกับตัวไอ้ตัว packaging มันก็เม็ดพลาสติกมันก็ถูกตามราคาน้ำมันที่มันมันยังต่ำๆอยู่
อืม อืม
ฐานะการเงินก็ดีดี debt เอ่อ equity ก็ต่ำแค่ประมาณ ศูนย์ จุด something เท่าสักอย่าง ศูนย์จุดสาม
ค่ะ
ศูนย์จุดสี่ เท่านะครับก็สนใจแล้วก็กำไรปีงบปีงบปีบัญชีห้าเก้าเนี่ยก็โตเป็นแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้แปลกคืองบไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านคือเอ่ออย่างเช่นงบปีสองศูนย์หนึ่งสี่เนี่ยก็จะสิ้นสุดมีนาคมเดือนนี้แหละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรามองงบปีห้าเก้าเนี่ยจะสิ้นสุดมีนาคมปีปีห้าเก้ามันก็เป็นจังหวะในการเล่นปีนี้แหละถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เป็นตัวแล้วกันแนะนำเข้ามา อี พีจี
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนฟิวเจอร์ใช่ไหมพี่
เชิญค่ะ อุ๊ยดำดิ่งนรกแล้วโอ้โฮ
เดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้ลงมา เดี๋ยวนะเก้าแปด
<chuckles> ดำดิ่ง <chuckles>
เก้าแปดสี่ผมให้เท่าไหร่นะพี่จำไม่ได้ตอนวันเดี๋ยวขอเปิดดูนะครับแป๊บหนึ่ง
ทุบเลย ค่ะๆ เก้าแปดสี่
เก้าตอนนี้เก้าแปดสี่เอ่ออ๋อยังยังยังผมเก้าเจ็ดหก
เข้าลองคุณบอก
cut loss
อืม ๆ
อือฮึครับ
ตรงนี้ให้ลองอีกสล็อตหนึ่งใช่ไหม?
เออใช่เพราะว่าให้เรารับประมาณเก้าเก้าศูนย์ เก้าแปดศูนย์
อือฮึ
แต่ตัวนี้มันมันมันจะแข็งกว่าตัวซีรีส์ไอตัวไอ้นะ
H
H เพราะมันจะเหมือนกับว่าอาจจะบางส่วนที่ lower มาที่ซีรีส์
M อืม
M ด้วยใช่ฮะมันเลยแข็งกว่า
อืม
ครับอือฮึก็ยังเน้นตราบใดที่ยังไม่ต่ำกว่าเก้าเจ็ดหกก็เป็นรองอยู่นะครับแต่ถ้าหลุดก็เป็นจังหวะในการ
อืม
short ตามไปปิดทีแนวรับถัดไปที่ประมาณเก้าห้าหก
เก้าห้าหก
ใช่ครับผม
จากเก้าเจ็ดหก ให้ short ลงไปถึง เก้าห้าหก
ใช่ไปปิดทีประมาณยี่สิบจุดอะ
อ๋อเออเยอะเนาะเออ
ก็กำไรพอสมควรนะพอได้เหมือนกันใช่
ๆ ๆค่ะ
อ่าฮะส่วนทองคำก็ตอนนี้อาจจะ happy หน่อยนะครับเพราะว่า
ๆค่ะ บวก
มีสองอย่างคือดอลลาร์มันมันอ่อนด้วยแล้วก็มีข่าววันนี้อีกเรื่องเอ่อตัวซาอุโจมตีนะครับ
ค่ะ
น้ำมันขึ้นก็ทองก็ขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อือฮึก็ถ้าเป็นไฮไลท์ก็จะเป็นอยู่ในช่วงคืนวันศุกร์อีกทีหนึ่งเรื่อง จีดี
ค่ะ
พี ไตรมาสสี่ของของสหรัฐนะครับซึ่งซึ่งถ้าหากว่าคือตอนนี้เขา
ค่ะ
forecast ว่ามันจะเอ่อเติบโตประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถือว่าก็ดีขึ้นเมื่อเทียบกับประมาณการครั้งที่สองที่เติบโต สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือมันจะเป็นประเด็นว่าถ้าหากว่าคือผมคิดในทางไม่ดีก่อนนะถ้าในทางไม่ดีอ่ะคือ จะดีกว่าคาดมาก จะกังวลที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
แล้วดอลลาร์สหรัฐจะแข็งอันนี้จะไม่ดีต่อทอง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมันทรงๆคือเท่ากับที่ที่เขา
ค่ะ
forecast ไว้หรือว่าเอ่อต่ำกว่าคาดเนี่ยอันนี้ยิ่งดีแหละดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนทองก็ยิ่งจะขึ้นไปอีก
อ๋อ ดอลลาร์อ่อนทองขึ้นอ่ะ
ใช่ครับผมอือฮึ
ค่ะอ๋อ
ก็นั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็ยังเน้นถ้าถ้าเป็นตัวเอ่อ position ตอนนี้ก็ยังเป็นก็ก็ยังลองอยู่อะ
อืมอืม
ทองคำถ้าใครมีจะซื้อเก็บนานๆก็ทองคำแท่งเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม ได้ได้เพราะทองก็บวกขึ้นมาเนาะหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย
ครับผม ครับ
Gold Futures หมื่นแปดพันเก้าร้อยนะคะ
ครับใช่อ่าฮะ
อ่าค่ะ
ครับก็ลงทุนยาวๆก็ได้นะผมมองคือที่ยังคุมมุมมอง
อ่ะ
long term ระยะยาวว่าทองเป็น bottom แล้วจากนี้ไป downside จะต่ำมาก
ค่ะ
จะขึ้นปรับขึ้นตามตัวไอ้ตัวเงินเฟ้อที่มันตอนนี้มันยังต่ำอยู่มันก็จะขึ้นเรื่อยๆตามภาวะเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
ครับผมครับ
อ๋อค่ะ ได้ได้ค่ะอ่ะ ออกไปสมาคมนักวิเคราะห์ป่ะ
อะไรนะครับ
วันนี้เขาแจกรางวัล
อ๋อผมผมไม่ไปผมไม่ได้ผมไม่ไป
โอ้โห <laughs> คนไหนไม่ไปไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้อิจฉาเขาไม่ใช่ไม่ว่างครับพี่
อ๋อ <laughs> อ่ะได้เดี๋ยวปีหน้าคงได้ละ
ครับครับนะฮะโอ้สมวันป่าครับพี่สวัสดีครับ
อ่าอ่าโอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ